สวัสดีครับวันนี้ครับเรามาอยู่กับเกม Minecraft นะครับ กับเอาชีวิตรอดใน episode ที่ 2 แล้วนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนปรับเหมือนเดิมก่อน เดี๋ยว ปรับเปิดปล่อยมือเหมือนเดิมเค นะครับ เดี๋ยวก็ไปตัดต้นไม้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวจะมาสร้างบ้านกัน ไม้ผมก็ระหว่างที่ไม่ได้เล่นก็หาไม้ได้เยอะอยู่พอตัว แล้วก็สร้างข้างขวาเนี่ยตอนที่ไม่ได้อัดอ่ะก็มีแขกรับเชิญมาอยู่ข้างๆ
อัด เอ็งอัดอยู่ใช่ไหม อัดอยู่นะ
เดี๋ยวเราจะไปตัดไม้กันนะเพื่อจะได้เก็บไม้ให้ได้เยอะๆพอเก็บไม้ได้เยอะแล้วเราจะได้ไปสร้างบ้านใหม่อยู่บ้านดินอยู่ไม่รอดหรอก แต่ตอนนี้ดีละ ตอนนี้ก็ดีอย่างหนึ่งคือ เรา มีท็อตแล้วมีอะไร เยอะแล้วนะ ตอนนี้ก็ไม้เยอะต้องตัดไม้เก็บเอาไว้ แล้วพอตัดไม้เสร็จก็รอให้ต้นอ่อนตกลงมาจะได้ปลูกต่อได้ เนี่ยหาไม่ใช่จะ แถวนี้ก็ต้นไม้เยอะอยู่ฮะ ถ้าเกิดหาวิธีปล่อยแมปได้เรา ทำแมปนี้ได้ยาวๆจะหาเดี๋ยวจะปล่อยแมปนี้ถ้าเกิดหาวิธีปล่อยแมปได้แล้วนะครับ
เฮ้ยเจอตัวอะไรก็ไม่รู้เอฟ
บัว น้อย
ตัวอะไรวะยิ่งใหญ่
ตัวละมีไว้ตกนะ นี่ไง
บุกต้นไม้
เออให้ปลูกต้นไม้ไว้เยอะ
มีทางเข้าใต้ดินด้วย
ๆมีทางเข้าถ้ำ
หลบซอมบี้ไง
เปล่าหรอกซอมบี้ก็มีบ้านอยู่อะ ต้องเอาดาบไปด้วยเพื่อเจอ monster เค ครับทอดเค ลงถ้ำได้ หาของ ลงถ้ำหาของ ลงถ้ำหาของกันเลยนะ ก็ขุดเอาหินไปเยอะ เพราะหินจำเป็นอยู่
ฟังไฟเลยดิ
เดี๋ยวค่อยปักที่หลัง
พี่เขาใช้บันไดลงต่อลงไปเขาเห็นอะ แล้วก็
เพียงโหลดมาครับแบบฟรีได้เงี้ยเป็นไง ถ้าเกิดไม่แน่นะครับ ไม่แน่ผมอาจจะตัดคลิปไปตอนที่เพื่อนผมมาเดี๋ยวเพื่อนผมอีกคนก็มาครับแขกรับเชิญเราอีกคนนึงนะครับก็จะมา เกียนเซิร์ฟเราด้วยนะครับแต่แขกรับเชิญคนนี้เขาไม่ได้เอาโทรศัพท์มาใช่ไหม
ใช่
ก็เลยมาเกียนเซิร์ฟด้วยกันไม่ได้
จะเก็บตังค์ครบ
เดี๋ยวก็ซื้อได้เดี๋ยวมาเล่นด้วยกันเลย
99
เล่นกันเกียนแมปกันเลย
ยืมตังค์99 บาทดิ
โอ้ย ทุย
จ่ายวันนี้พรุ่งนี้ได้เอามาเล่นอ่ะ
โอ้โห โอ้ยไม่ต้องออกบ้านมี Wi-Fi พอใช้ Wi-Fi นี่ถึงกับโง่เลยครับ ควาย
แม่ว่าใช้ Wi-Fi นอกบ้าน
โอ้ พระเจ้า
อะไรอ่ะ
เล็ก เล็กเล็ก สองอัน
อะไรเล็ก
ฮะ
อะไรเล็ก
ไม่ได้เล็ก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 
อ๋อเหล็ก
หูเพี้ยนแล้วเนี่ยเองอะ
มืดแล้วยิงไฟได้ละ
เราก็จะบุกทำไม่ลึกเท่าไหร่นะ เพราะพี่แอ๊ก็จะพังแล้ว นี่ไงไม่จะละพังเลย ท็อตก็หมดพอดีเลยขึ้นละ
เฮ้ยมีให้เก็บดินด้วยเก็บไหม
ไม่เก็บฝนตกอีก สวัสดีวัวน้อยไม่ฆ่าดีกว่าตัวเด็กข้าวไม่ได้อาหาร
เข้าบ้านปิดปิดปิด
นี่ไง เดี๋ยวเผาเอาไว้ไหนอ่ะ เผาอยู่ ไม่ใช่ อันนี้ไปอันนี้ไปได้เผาเหล็ก ก็ครับจะได้ครับ pickaxe เหล็ก pickaxe เหล็กมีปะ ยังไม่มีใช่ไหม แล้วเหล็กเผาเสร็จก่อน อ้าวฝนทะลุ
เอาแล้วเอาแล้ว
ช่างเหอะ ขอ pickaxe เหล็ก หาพระอาทิตย์กันอยู่ไหนวะ จะมืดหรือยังว่าลองนอนดูยังไม่มืดโอเค เอาเหล็กมา
เด็กเขาเกือบเสร็จแล้ว
อ้าว ขวานหิน เอาขวาน
จะเห็นบิ๊กซอมบี้วะ
ลงทางดีกว่าลงทางอีกสักรอบหนึ่งแต่ก่อนอื่น เราต้อง
หลังปิดประตูก่อนไหม
ไม่ต้องครับ
เป็นเขาจะสร้าง โลกหิมะจะ คูณ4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 
อาจจะมืดพอดีเลย นี่ไงมืดแล้ว
เล็บเบส ไหล
โอ้โห ตื่นมานี่ถึงกับโดนเมียไล่ออกจากนอกบ้านเลยไง อยู่หน้าบ้านเลย เดี๋ยวเราก็
วันนี้เดินยาว
เดี๋ยว บุกถ้ำต้องลงไปลึกๆกว่านี้นะจะมีโอกาสเจอของดีอย่างเช่น
อย่างเช่นอะไร
เหล็กทองหรือไดมอนด์
หรือดาบอัคนี
มันจะเจอได้ไง มันมีแต่ให้เขาคราฟเอง
อยากมีดาบอัคนีวะ
มันไม่มียักษ์
ถ้าเกิดเขาเล่นไมน์คราฟเขาจะไม่ เขาจะพังอย่างเดียวอะ
เอาอย่างเดียวไม่ดียักษ์
เฮ้ยเก็บ
เราจะลงถ้ำลึก
ไฟ เอาไฟ
ลึกอยู่พอสมควรนะครับ
ไฟจะนั้นไม่เสียเปล่า
ไม่ใช่ไม่เสียเปล่าหรอก จะเจอของดีอยู่
เก็บ
เนี่ยถ้าทีวีถ้าไม่ดูก็ปิด
เอครับ
เออจะเปิดไว้เพื่ออะไร
เดี๋ยวเรา จะบุกถ้ำนะครับใน episode เนี้ยนะ ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้สร้างบ้านกัน
หารีโมทอะแอปปิดทีวีซะ
นะ
นะ
เดี๋ยว
เองไม่ดูแล้วอ่ะ
เราจะมา หาของแร่ดีๆนะคะ เจอ
โรตีกินด้วยนะ
ของแร่ดีๆแล้ว เดี๋ยวอัดคลิปอยู่ นะครับ เดี๋ยวเราต้องหาของแร่ให้เจอเป็นว่าหาของแร่เจอ ไม่ดูนะเราจะขุดไปลึกสักเท่าไหนนะ เลี้ยวเลย ถึงกับเลี้ยวเลย ปักไฟก่อน ดูแค่นี้น่าจะพอแล้วนะเนี่ย แต่ผมบอกไว้ก่อนเลยใครที่ยังไม่กด Subscribe ก็ช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวอย่าแล้วถ้าเกิดใครที่กด Subscribe จะมีกำลังใจให้ผมทำคลิปได้ต่อไปยาวๆนะครับ แต่คลิปนี้ก็อีกสักพักหนึ่งอีกสักแป๊บไม่กี่นาทีเดี๋ยวก็จบละ เพราะผมยังไม่ได้ยืนยันบัญชีจริงๆถ้ายืนยันบัญชีแล้วอะมันจะให้อัดคลิปเลย15 นาทีได้ตอนนี้ผมลงคลิปเกิน15 นาทีไม่ได้เลย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะเหตุใด
ได้เลย
ตัดไม้ ผมก็ไปปรับแต่งตั้งค่าใหม่จากตอนที่เราคลิกไปตรงไหนมันก็ตัดตรงนั้นแล้วผมก็ให้มีรูปบวกชี้ไปตรงไหนก็กด มันก็จะตัดตรงนั้นเลย นะ คงถึงเวลาละที่เราสร้างบ้านใหม่ เอาเป็นว่าบ้านใหม่เราจะสร้างใน episode หน้านะครับ เดี๋ยวเราจะบอกว่าเราจะจบตอนไหนนะ ก็อาจจะไม่ได้ไปบุก The End ก็ได้นะครับเนี่ยมาครับอันนี้ นะอาจจะได้ไปบุกแค่ Nether แต่ก็เลยไม้มาเยอะพอตัว อีกไม่นานเราก็จะพร้อมจะสร้างบ้านแล้วนะครับอีกไม่กี่ episode เดี๋ยวเก็บของก่อนเดี๋ยวจะปิดคลิปแล้ว เก็บของในตัวออกให้หมดเลย โย อย่าบอกนะ ของเต็มเอาของไม่มีประโยชน์ออก อะไรไม่มีประโยชน์ไอเนี่ยไม่มีประโยชน์ อะไรไม่มีประโยชน์อ่ะไอเนี่ยไม่มีประโยชน์หายไปได้ก็ดี โอเค แล้วก็มาพร้อมปิดคลิปนะ แต่ก่อนที่จะปิดคลิปใจคือ โอเค บึ๊บ
ปิดคลิปแล้ว
ยังไม่เปลี่ยน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ แล้วอย่าลืมนะครับเล่นเกมมีประโยชน์และหยิบประโยชน์มาจากเกมอย่าลืมเล่นเกมมีประโยชน์และหยิบประโยชน์มาจากเกมด้วยนะครับ bye bye เดี๋ยวแป๊บหาจุด bye bye ก่อน แป๊บ bye bye ไงดีเอ่ยเอานี่ไงแล้ว bye bye ไงดี เอาอันเนี้ยออกไป bye bye ครับ